สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า จุดประสงค์แท้จริงคืออะไร มนุษย์อุปโลกกันเอง พร้อมทั้งนำภาพที่มีการถ่ายคลิปวิดีโอไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของทางด้านยูทูบเบอร์ของนายชัยพลและผู้เป็นแตนเองนั้นก็ได้มีการถ่ายเหมือนกัน ซึ่งจะดูเหมือนว่ากำลังทำพิธีกันอยู่ในวัด มีทั้งคนเฒ่าคนแก่นั่งอยู่ และหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เอาให้เต็มที่ เวลาความสุขของแกใกล้หมดล่ะ ทุกอย่างคือเห็นแก่ตัวและผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆ ไปวัดเขานั่งฟังพระเทศกัน แต่พวกนี้มือไม่วาง ไม่วางมือถือเลย มาแถวบ้านเรานะ จะเอาขี้หมาปาใส่ FC ข้างไข่อยากดูทุกช็อตของควยมั้ง โจรปนคาสร้างภาพ แสดงตอแหลได้ทุกเรื่อง ถ้าแกทำดีจริง ไม่ควรทำน้องชมพู่แต่แรกใช่หรือไม่ แต่พวกชิงเปรตนรก ควายสายพันธุ์ตอแหลอยู่ข้างแกชั่วกับชั่ว ใช่หรือไม่สงสัยพวกนี้สะกดคำว่ากาลเทศะไม่เป็น ทำตัวเป็นกาลกินีไปทั่ว บุญล้างบาป บาปล้างบุญ ไม่ได้หรอก จะบอกให้ รอรับผลกรรมตามๆกันเถอะนะพวกขยะสังคม หน้าตาลุงกูทำไมเช่าหมองจุงเบย ไม่เคารพสถานที่บ้างเลย เข้าวัดยังขูดเกากิเลสไม่ได้สักคนเดียว จะทำจิตให้สงบ ปราศจากความอยาก ยังไม่ได้ แม้แต่วินาทีเดียว มันจะได้บุญอะไร มีแต่ได้บาป มารยาทในการเข้าวัด ต้องมีการสำรวมกาย วาจา และใจ ระมัดระวังกิริยามารยาท ให้สงบเรียบร้อย เมื่อเข้ามาอยู่ในวัด ปิดโทรศัพท์ป้องกันไม่ให้เสียงโทรศัพท์รบกวนผู้อื่นที่เข้ามาทำบุญไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือประกอบกิจกรรมทางศาสนา นี่ก็คือมารยาทในการเข้าวัดต้องรู้ไว้ด้วย ถ้าหากว่าทำไม่ได้ก็ไม่ควรจะเข้าไป หรือเข้าไปเพียงเพื่อสร้างภาพและมีหวังในการวัตถุประสงค์ประโยชน์อย่างอื่นอีกด้วยใช่หรือไม่ และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ได้ข่าวมาว่ามียูทูบเบอร์ข้างไข่บางช่องบอกว่า ได้เข้าบ้านเทวดาโคตรโชคดีเลย ยกหางกันเข้าไปเดี๋ยวรู้สึก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันกะจะเข้าไปเลียไข่มั้งคะ ไข่เทวดาเถิกห่วงครับ เข้าไปขู่เพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละเนาะพวกยูทูบเบอร์สำคัญหากป่วยเข้าคุกจะไปติดตามถ่ายหาเงินยังไงต่อไป ฮ่าฮ่า ใช่ครับ มันโชคดีแบบไหนอะ ที่ได้เข้าบ้านของจำเลยฆ่าเด็ก3 ขวบ มันบ้าหรือว่ามันไม่มีสมองกันแน่ เทวดาหรือเทวทัตกันแน่คะ ไปไหนกรีดการ์ดแบบบ้านนอกมากค่ะแต่งตัวอัปเกรดใส่เลสข้อมือโชว์ power แต่บ้านนอกก็คือบ้านนอก แสดงเป็นเสียยิ่งเมียด้วยนะ น้ำพักน้ำแรงพูดมาได้ คนแบบนี้เดี๋ยวไม่นานเกินรอหรอกค่ะ ขอถ่ายไม่พลาดหรอกค่ะ เฮไปเถอะคดีเล็กๆรอดูของใหญ่ดีกว่าค่ะ เราก็งง FC พวกมันได้ยินคำว่าน้ำพักน้ำแรงมันจะคิดกันไหมนอ สมเพศพวก FC มันจัง น้ำพักน้ำแรงขอมาครับ เมื่อไหร่ก็ติดคุกไอ้นี่จำคดีครูจอมทรัพย์และคนขับรถพ่วงถีบหญิงสาวได้ไหม ติดคุกตลอดชีวิต อยากจะให้ประหารชีวิตมากกว่าครับ ส่วนทางด้านของ FC ทนาย ที่มีการออกมาแฉ ถึงมาดามลาตายที่บอกว่ารู้ว่าใครคือมาดามลาตายและมีหมายเรียกหมายจับ ที่ได้มีการก่อคดีไว้ และก็มีหลายคนที่รู้จักว่าใครนั้นคือมาดามลาตาย ส่วนป้าบัวกันมีการโพสต์ข้อความถึงคนที่บอกว่ารู้จักและเห็น แต่ทางด้านของทนายสมเกิบยังไม่ยืนยันไม่ออกมาบอก และนิ่งเก็บเงียบเอาไว้ ป้าบัวกันบอกว่า3คนยืนยันตรงกันไม่สิไม่ใช่3ต้องบอกว่า4คนยืนยันเพราะชัยพลกับสมพร เขาเคยบอกไว้ผัวเมียกัน เมียพูดยังไง ผัวก็ว่าอย่างนั้น และก็ยังเหลือคนที่5ก็คือทนายสมเกิบจะว่ายังไงเอ่ยสาวผมทองวันนั้นที่รัฐสภา คือมาดามลาตาย จริงหรือไม่ แล้วสาวผมทองคนนั้น ในวันนั้นคือใคร ไปรับฟังจากปากของชิด ผู้ที่ใกล้ชิดและมีการเดินทางไปในวันนั้นที่รัฐสภาและก็รู้ดีชิดได้หลุดปากออกมา โดยบอกว่า
ท้ามาดามเปิดหน้าคุยกันเลยผมเห็นแล้วหน้ามาดามอ่ะ ไม่ต้องเปิดผมก็รู้หรอกว่าใคร <laughs> ชิดท้ามาดามเปิดหน้าคุยกันเลยผมเห็นแล้วหน้ามาดามอ่ะ ไม่ต้องเปิดผมก็รู้หรอกว่าใคร <laughs>